ลูกน้อยชอบเล่นจู๋ตัวเอง เกิดจากสาเหตุอะไร และจะห้ามลูกอย่างไรดี สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ หลายท่านกำลังกังวลใจกับพฤติกรรมนะคะ ลูกน้อยชอบเล่นจู๋ค่ะ ว่าไม่แน่ใจว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ แล้วไม่รู้ว่าจะห้ามลูกอย่างไรดีนะคะคุณพ่อคุณแม่ทราบไหมคะ มีสาเหตุนะคะ ที่ทำให้ลูกน้อยรู้สึกชอบเล่นจู๋ตัวเองค่ะ และการห้ามก็สำคัญค่ะ ถ้าเราห้ามไม่ถูกวิธีนะคะ จะทำให้ลูกน้อยนะคะ รู้สึกมีปมด้อย รู้สึกว่าการเล่นจู๋เป็นเรื่องผิดนะคะ นี้พี่กัลก็เลยจะมาบอกถึงสาเหตุค่ะ ที่ทำให้ลูกน้อยชอบเล่นจู๋ของตัวเอง พร้อมกับวิธีการห้ามไม่ให้ลูกเล่นจู๋นะคะ อย่างเหมาะสมค่ะ ก่อนรับฟังค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัล และกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะ พฤติกรรมการเล่นจู๋นี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นพฤติกรรมนะคะ ที่มีได้ในเด็กค่ะ โดยเฉพาะนะคะช่วงวัยขวบครึ่งค่ะ แต่ในก่อนหนึ่งขวบนะคะ ก็สามารถเจอได้ค่ะ ซึ่งการเล่นจู๋ของเด็กนะคะ เป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติที่เด็กนะคะทำแล้วรู้สึกพึงพอใจค่ะ ก็เลยชอบที่จะทำค่ะ ไม่ได้บ่งบอกว่าลูกนะคะ มีความรู้สึกทางเพศค่ะ สิ่งที่เขาทำลงไปนะคะ เขาแค่รู้สึกพึงพอใจแล้วก็รู้สึกมีความสุขค่ะ คล้ายๆกับการดูดนิ้วมือของลูกนั่นเองค่ะแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นพฤติกรรมนะคะ ที่เป็นปกติโดยธรรมชาติของเด็ก แต่ก็เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรละเลยค่ะ เพราะคุณแม่ควรเบี่ยงเบนความสนใจนะคะ หรือว่าห้ามปรามลูกค่ะ ไม่ให้เล่นจู๋มากเกินไปค่ะ เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ น้องอาจจะติดนิสัยไปจนโต แล้วก็แก้ยากขึ้นนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุก่อนนะคะ ว่าสาเหตุนะคะ ที่ทำให้ลูกน้อยมีพฤติกรรมค่ะ ชอบเล่นจู๋นั้น มีสาเหตุอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ ข้อแรกค่ะ ลูกน้อยมีอาการระคายเคืองบริเวณอวัยวะเพศค่ะระคายเคืองที่ผิวบริเวณนั้นนะคะ เกิดขึ้นได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผิวที่แห้งไปนะคะ หรือการทำสะอาดที่ไม่เพียงพอ หรือแม้กระทั่งนะคะ ปัญหาจากการเกิดพยาธิเส้นได้ค่ะ ลูกน้อยก็เลยไปเกาบริเวณนั้น พอเกาปุ๊บนะคะ เขาก็จะรู้สึกมีความสุขหรือว่าพึงพอใจจนเกิดเป็นการกระทำซ้ำๆได้ค่ะ ข้อที่สองค่ะ พ่อแม่ทำความสะอาดมากเกินไป เน้นการทำสะอาดตรงอวัยวะเพศมากเกินไปค่ะ บางครั้งนะคะ ก็เข้าใจอยู่ว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็กังวลเรื่องความสะอาดของอวัยวะเพศลูกค่ะ เวลาอาบน้ำก็ถูบ่อยเกินไป ถูตอนอาบน้ำยังไม่พอ ยังมีมาเช็ดใช้สำลีเช็ดอีกค่ะ กลายเป็นกระตุ้นลูกในทางอ้อม เด็กจะรู้สึกพึงพอใจค่ะ แล้วก็เรียนรู้ค่ะ ที่จะไปจับหรือว่าเล่นอวัยวะเพศของตัวเองค่ะ ข้อที่สามค่ะ ลูกค้นพบโดยบังเอิญค่ะ ลูกอยู่ในวัยชอบใช้มือจับสิ่งของต่างๆรอบตัวนะคะ ลูกจะเริ่มมีการสำรวจอวัยวะตัวเองค่ะ จะเป็นจับมือนะคะ จับเท้าตัวเองค่ะ ดึงเท้าตัวเองขึ้นมาเล่นค่ะ รวมถึงนะคะ เมื่อสำรวจไปเรื่อยๆค่ะ ก็ไปเจอนะคะ จับอวัยวะเพศตัวเองค่ะ พอจับแล้วรู้สึกดี รู้สึกพึงพอใจค่ะ เด็กก็เลยจับต่อมาเรื่อยๆค่ะ สาเหตุที่สี่ค่ะ ลูกเกิดอาการเหงาค่ะ ในเด็กที่ถูกปล่อยให้เล่นด้วยตัวเองนานๆคนเดียวนะคะ เด็กก็จะสำรวจร่างกายตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดูดนิ้วดึงผมนะคะ รวมถึงการจับอวัยวะเพศเล่นค่ะ พอเขาจับอวัยวะเพศเล่นแล้วเขาก็รู้สึกดี แล้วก็ทำจนติดเป็นนิสัย พอว่างเมื่อไหร่นะคะ ก็เลยจะจับอวัยวะเพศหรือว่าเล่นจู๋ตลอดเวลาค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ ผู้ใหญ่บางคนชอบ แย่เด็กนะคะด้วยการจับอวัยวะเพศค่ะ ผู้ใหญ่บางคนนะคะหมั่นเคี้ยวเด็กค่ะ ก็ชอบที่จะไปจับอวัยวะเพศค่ะพอจับแล้วเด็กเขารู้สึกพึงพอใจค่ะ เขาก็จำไปทำพฤติกรรมนั้นด้วยตัวเองค่ะค่ะ พอจะทราบสาเหตุกันไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราหลีกเลี่ยงสาเหตุไหนได้ให้เราหลีกเลี่ยงค่ะ และกรณีที่ลูกน้อยของเรานะคะ มีพฤติกรรมชอบเล่นจู๋ไปแล้วนะคะ เราจะต้องห้ามเขาอย่างไรดีนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีหรือว่ารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงค่ะ พี่กัลก็มีวิธีการนะคะ ห้ามลูกไม่ให้เล่นอวัยวะเพศมาฝากค่ะ ไปฟังกันต่อค่ะ ข้อแรกนะคะ พูดกับลูกดีๆ อย่าให้เขารู้สึกว่าเป็นเป็นเรื่องวิปริตหรือว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติ พูดคล้ายกับการสอนมารยาทลูกหรือว่าตักเตือนลูกเวลาทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมค่ะ ข้อที่สองค่ะ หากิจกรรมมาเบี่ยงเบนความสนใจของลูกค่ะ เช่นในลูกวัยชอบจับสิ่งของต่างๆนะคะ ก็หาของเล่นมาให้เขาจับให้เขาเล่นนะคะ อย่างสม่ำเสมอค่ะ ก็จะทำให้ลูกนะคะ เบี่ยงเบนความสนใจได้ค่ะ แล้วก็ เลิกเล่นอวัยวะเพศตัวเองได้ค่ะ ข้อที่สามค่ะ ช่วงเวลาก่อนนอนนะคะ ก่อนที่จะปล่อยให้ลูกนอนอยู่คนเดียวค่ะ คุณพ่อคุณแม่ควรใช้เวลาอยู่กับลูกให้เต็มที่จนลูกง่วงนอนจัดก่อนค่ะ อาจจะมีการพูดคุยอ่านนิทานร้องเพลงกล่อมให้เต็มที่จนลูกเริ่มเคลิ้มหลับนะคะ เราถึงแยกตัวออกไป เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ เมื่อลูกอยู่คนเดียวนานๆค่ะ ก็อาจจะเกิดการสำรวจร่างกายค่ะ หรือว่าหาวิธีการกล่อมตัวเอง โดยอาจจะไปจับอวัยวะเพศตัวเองได้ค่ะ คุณแม่อาจจะสอนวิธีการกล่อมตัวเองโดยการจับผ้าจับมุมผ้าต่างๆแทนค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ สังเกตความผิดปกติของร่างกายลูกนะคะ บางทีลูกจับอวัยวะเพศไม่ใช่ลูกเล่นนะคะ แต่ลูกกำลังคันอยู่ค่ะ หากสังเกตว่าลูกมีผื่นหรือว่ามีผิวบริเวณอวัยวะเพศแห้ง มีผื่นแดง ถ้ามีนะคะ เราก็ทำการดูแลแล้วก็รักษาให้หายค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ คอยดูแลนะคะ และควรบอกผู้ใหญ่ที่เลี้ยงเด็กหรือว่าเล่นกับเด็กค่ะ ว่าห้ามแหย่โดยการจับอวัยวะเพศลูกนะคะ เพราะจะเป็นการกระตุ้นให้ลูกรู้จักการจับอวัยวะเพศของตัวเองค่ะ ข้อที่หกค่ะ ระมัดระวังสื่อนะคะ แล้วก็พฤติกรรมของผู้ใหญ่ที่อยู่ร่วมด้วยกันนะคะ ไม่ให้ลูกเห็นพฤติกรรมของผู้ใหญ่แล้วก็นำไปเป็นพฤติกรรมเลียนแบบค่ะ ค่ะก็จบลงแล้วค่ะสำหรับสาเหตุนะคะ แล้วก็วิธีการห้ามไม่ให้ลูกเล่นอวัยวะเพศของตัวเองนะคะพ่อคุณแม่นะคะ ก็ทำตามคำแนะนำที่พี่กัลบอกนะคะ อย่าลืมแก้ที่สาเหตุด้วยนะคะ หากลูกยังมีพฤติกรรมเล่นอวัยวะเพศบางครั้งอยู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะว่าเมื่อลูกน้อยนะคะ โตขึ้นนะคะ เริ่มมีเพื่อน เริ่มมีกิจกรรมต่างๆมากขึ้นนะคะ พฤติกรรมเหล่านี้ก็จะหายไปค่ะ ใครชอบคลิปนี้ของพี่กัลนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ